คอนเทนต์แม่ คอนเทนต์
อันนี้ข้าวกิโลขาย
ฮะ เฮ้ย กล้องมันต้องปรับแสงเอง ถุงกระสอบละเท่าไหร่แม่
ถ่ายสิ เดี๋ยวจะส่ง
นี่ไง ถ่ายอยู่ ถ่ายวิดีโอเลยเนี่ย กระสอบเท่าไหร่ กี่กิโล
50 กิโล
กระสอบละ 50 กิโล โรงสี อันนี้คนงานโรงสีนะคะ คนงานโรงสี โรงสีอีเม ไม่ใช่ <laughs> โรงสีอีเม โรงสีขนาดเล็กอยู่หลังบ้าน เรามีโรงสีขนาดเล็กอยู่หลังบ้าน ชื่อว่าโรงสีอีเม มีอันนี้ อันนี้อีเม อันนี้อีเมจ้างแม่เป็นคนงาน ขี้โม้ <laughs> อันนี้ อ๋อ อันนี้ห้องทำงาน ทำงานบนที่นอนเลยนะคะ กำลังรื้อข้าว อ๋อ กำลังหาเศษข้าวนะคะ อันนี้จ้างพ่อเป็นคนงาน ไม่ใช่น้องเมย์จ้างนะ น้องมนจ้าง คนงานรื้อข้าวอ่ะ เอาละ เอา ไม่อยากเป็นคนงาน อยากเป็น CEO บอก อยากเป็น CEO ให้เป็น เอาเลื่อนตำแหน่งให้ก็ได้ เนื่องจากทำงานดี ทำได้ทุกหน้าที่ จำได้ดีกว่าอะไรนะ กว่าคนรับจ้าง โอ้ กว่าคนจ้างอ่ะ <laughs> จำได้ดี จำงานทุกงานได้ดีกว่าคนจ้าง เลื่อนตำแหน่งให้เป็น CEO โอ้ เร็วนะเนี่ย บริหารเองจัดการเองไปเลย เดี๋ยวโลจิสติกจะเข้ามารับส่งของพวกนี้ไปนะคะ อะไรนะ เอาไปก่อนจ่ายทีหลังนะคะ <laughs> พอแล้ว 50 กิโล ทำงานนะคะ ตอนนี้ CEO กำลังทำงานเองค่ะ CEO โรงสี เปลี่ยนชื่อโรงสีแล้ว โรงสีอีเมนั่นเลยค่ะ